จะเก็บไว้ในส่วนลึกบันทึกจำ ชายมีนามว่าชวนหวนคิดถึง รัตนภาคภูมิต่างคำนึง ยังตราตรึงตลอดมาค่าพระคุณ ชวนให้ทำคำสอนมิหย่อนยาน ชวนให้หาญกล้าแกร่งแก่งเกื้อหนุน ชวนส่งเสริมความดีอยู่ในบุญ ชวนให้อุ่นความรักพิทักษ์ชน ชวนให้มั่นไมตรีประสานจิต ชวนให้มวลมิตรสามัคคีมีมากล้น ชวนทำงานสร้างตัวครอบครัวตน ชวนทุกคนมีศีลทานการภาวนา รัตนะดุจแก้วที่แววใส ภาคภูมิใจได้พ่อบุญล้ำค่า รัตนะส่องสว่างทางมรรคา ดังสมยารัตนภาคภูมิภูมิใจจริง ขออาลัยอาวรณ์อำลารัก พ่อชวนจากสู่โลกหน้ามิทอดทิ้ง พ่อน้อยคือยอดบิดายอดคนจริง ทุกๆสิ่งจะจดจำนำสืบสาน ขอส่งพ่อสู่ภพภูมิที่ดีเลิศ ขอพ่อเกิดบนสวรรค์อันสูงชั้น สุขาวดีเรืองรองงามตระการ สุขเบิกบานตราบนิรันดร์แด่ท่านเทิน ด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กรรมอันใดที่พ่อน้อยชวนรัตนภาคภูมิและกรรมอันใดที่ท่านผู้มีเกียรติคณะเจ้าภาพทุกท่านได้ล่วงเกินไปแล้ว ขออโหสิกรรมให้ซึ่งกันและกัน สัพพะปาปังวินัสสตุอโหสิกัมมังภวันตุเม กราบขอบพระคุณทุกท่านเรียนเชิญนั่งลงครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในลำดับสุดท้าย ครอบครัวรัตนภาคภูมิได้รับเกียรติอย่างยิ่ง จากคุณภานุวิทย์กันทะอดีตประมงจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่จะสลายร่างในลำดับสุดท้ายนี้ และในลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลไตรปิด ปิดประตูแห่งการอยู่บนโลกใบนี้อย่างสนิทของฉากชีวิต พ่อน้อยชวนรัตนภาคภูมิ ลำดับนี้ ขอรับเกียรติจากคุณภานุวิทย์กันทะอดีตประมงจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานในพิธีทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลไตรปิด ขอเชิญครับ และขอรับความเมตตากราบอาราธนาพระสมุสมบัติโอภาโส เจ้าอาวาสวัดสุวรรณาวาสตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ประธานฝ่ายสงฆ์ได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลไตรปิฎกกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ